ลำโพง Macbook Pro ใช้ไปนานๆแล้วเสียงแตกนะครับ มีวิธีการซ่อมอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย สวัสดีครับ AoR DIMy ครับ วันนี้นะครับเรามาซ่อมตัวลำโพงของ Macbook Pro นะครับ ตัวนี้เป็น Macbook Pro สองพันสิบห้า นะครับ ตัวลำโพงเนี่ยมีเสียงแตก อ่า ผมใช้มานานแล้วนะครับ แต่ตอนนี้พอใช้แล้วเปิดเสียงดังๆเนี่ยลำโพงจะเสียงแตกมากเลย ไปดูวิธีการแก้ไขและซ่อมไปพร้อมๆกันครับ ครับขั้นแรกเราแกะฝาหลังเครื่องก่อนนะครับ ฝาหลังเครื่องมีน็อตอยู่ประมาณ สิบ ตัวนะครับ เราใช้ไขควงเป็นไขควงดาวนะครับ เบอร์ประมาณ หนึ่งจุดสอง นะครับ ในการขันทั้งหมดนะครับ ทั้ง สิบ ตัวนี่นะครับ เป็นไขควงรูปดาวนะครับ เบอร์ หนึ่งจุดสอง นะครับ ใช้ขันของ MacBook ได้เกือบทุกรุ่นเลยนะครับ โอเค เรามาขันกันเลยครับ เพื่อนๆที่ใช้งาน MacBook มานะครับ เครื่องที่รุ่นเก่าๆหน่อยนะครับ แล้วมีปัญหาเนี่ยลำโพงเสียงแตกเนี่ย เราสามารถมาดูคลิปนี้แล้วทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ และมีคลิปต่างๆในช่องที่มีวิธีการซ่อมหรือวิธีการแก้ไขต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ลองติดตามกันในช่อง AoR DIMy ได้เลยนะครับ ครับ ตอนนี้เราแกะฝาหลังออกมาแล้ว นี่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยลำโพงเนี่ยที่ผมชี้นะครับเนี่ยมีสองด้านนี้คือเป็นลำโพงทั้งสองด้านซ้ายและขวานะครับ เดี๋ยวเราจะแกะลำโพงออกมา เราใช้ไขควงเบอร์ ที ห้า นะครับ ในการแกะน็อตตรงลำโพงทั้งสองด้านนะครับ นี่นะครับ ที ห้า นะครับ ไปไปแกะกันเลยครับ มีน็อตอยู่สามตัวนะครับ ตรงลำโพง ขันน็อตสามตัวนี้ออกหมดแล้วก็ลำโพงก็จะหลุดออกมานะครับอ่า นี่ตัวที่สามแล้วนะครับ แล้วเราค่อยๆใช้มือค่อยๆนะครับ แงะออกมานิดนึงเนี่ยครับ ลำโพงก็จะหลุดมาแบบนี้เลย อ่า แต่ก่อนอื่นผมลืมไปนะครับ ก่อนที่จะทำอะไร อย่าลืมเอาซ็อกเก็ตแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ นี่นะครับ ดึงซ็อกเก็ตแบตเตอรี่ออกก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่ครับ ดึงออกก่อนแบบนี้ เผื่อมีอะไรร่วงลงไปจะได้ไม่ช็อตนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาพลิกดูตัวลำโพงกันนะครับ ทางด้านด้านหลังนะครับ นี่ครับ พอเราพลิกดูแล้วเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยฮะ ดูครับลำโพงมันแตกนะครับ เห็นไหมครับ เห็นรอยที่เป็นข้างในเลย ปกติแล้วลำโพงตรงนี้มันจะเป็น ยางหุ้มไว้ทั้งหมดทั้งรอบๆนะครับ แต่ตอนนี้มันแตกหมดแล้ว เราใช้เนี่ยครับกาวเป็นกาวยางนะครับ กาวยางที่เวลาแห้งแล้วมีความยืดหยุ่นนะครับ จะเป็นกาวที่กาวติดรองเท้าหรือเป็นกาวที่กาวยางเฉพาะก็ได้นะครับ ที่เวลาแห้งแล้วไม่แข็งนะครับ มีความยืดหยุ่นสามารถใช้ได้เลย นี่คือเคล็ดลับนะครับ โอเค เราใช้กาวนะครับ ทาไปรอบๆ หยอดไปรอบๆลำโพงนะครับ หยอดไปพอดีพอดีนะครับ ไม่ได้หยอดเยอะมากเกินไป ประมาณนี้นะครับ หยอดรอบๆ ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไปนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรารอกาวแห้ง ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทำอีกข้างนึงเลยครับ ทำทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับ นี่ครับ หลังจากหยอดกาวแล้วเห็นไหมครับ กาวเนี่ยจะไปช่วยประสานข้างใน ที่มันแตกๆอยู่นะครับ ที่ยางที่แตกนะครับ ให้ประสานตัวกัน เสียงจะได้ไม่แตกเล็ดลอดออกมานะครับ อันนี้เป็น วิธีซ่อมเบื้องต้นนะครับ ถ้าสมมุติว่า เสื่อมมากแล้วจนแบบว่ามี ตัวยางที่อยู่ตรงลำโพงนะครับ มันเปื่อยมากจนแบบไม่สามารถที่จะชิดกันแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ โอเคเราประกอบกลับเลยครับเอาสามตัวเหมือนเดิมนะครับ ขันกลับไป ทั้งซ้ายและขวานะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันว่าหลังจากเราหยอดกาวแล้วแล้วกาวแห้งแล้วเนี่ย เสียงจะมีเสียงแตกออกมาอีกไหม หลังประกอบเสร็จแล้วอย่าลืมใส่ซ็อกเก็ตแบตเตอรี่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเครื่องจะเปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็ฝาปิดเหมือนเดิมเลย ขันน็อตให้ครบทั้งสิบตัวนะครับ ผมขออนุญาตเร่งสปีดภาพนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่รอนาน นี่นะครับ แค่ขันน็อตกลับไปเหมือนเดิมเฉยๆนะครับ และถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะครับ มี อะไรติดปัญหาตรงไหนนะครับ สามารถสอบถามแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ก่อนไปฟังเสียงกันนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง AoR DIMy ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่อง AoR DIMy ไปเราไปฟังเสียงกันเลยครับ
ทำอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ อ้อ DIMy ครับ
เป็นไงบ้างครับ เสียงปกติแล้วนะครับ ไม่แตกแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ